ขวัญอุษามณีไลฟ์สดเผยเหตุที่ออกจากช่องเจ็ด เรื่องจริงที่คนดูไม่เคยรู้ สำนักข่าวคมชัดลึกรายงานว่าจากที่ช่องเจ็ดร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาที่ผ่านมา ระบุว่าขวัญอุษามณีสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดแล้ว ในรายละเอียดนะคะของจดหมายระบุว่าขวัญมีความประสงค์จะเป็นนักแสดงอิสระเพื่อไปทุ่มเทเวลาในการประกอบธุรกิจส่วนตัว ซึ่งตลอดเวลาที่มีข่าวจนถึงตอนนี้ นางเอกสาวอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียกับคุณแม่และก็พี่สาวที่กำลังท้องแก่ใกล้คลอด ไม่ได้อธิบายเรื่องราวใดๆ จนกระทั่งสาวขวัญนะคะ ได้เปิดช่องทาง YouTube ของตัวเอง ในชื่อว่าอุสาเลิฟเวอร์ และก็มีการไลฟ์สดผ่าน YouTube เป็นครั้งแรกนะคะ ระหว่างทานอาหารอินเดียกับคุณแม่ โดยช่วงต้นของคลิปนะคะ ขวัญได้พูดถึงการไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ด แล้วก็อธิบายถึงเหตุผลดังนี้นะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งขวัญก็กลับไปเล่นที่ช่องเจ็ด ไม่ได้ไปไหน แค่ตอนนี้ขอเวลาให้ตัวเอง ครอบครัว ออฟฟิศ ไปหาประสบการณ์ที่อื่นก่อนตอนนี้เราก็ให้โอกาสน้องๆในช่องทุกคนได้เจิดจรัสกันเต็มที่ ตอนนี้ให้ช่องเจ็ดปั้นดาวไปก่อน เหล่าแฟนคลับนะคะ ก็พิมพ์ข้อความถามอีกว่าขวัญจะไปอยู่ที่ไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบ ตอนนี้คุยอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจไปไหน ขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าปีที่ผ่านมาเหนื่อยมากขวัญนะคะยังเสริมต่ออีกว่าไม่ได้ทิ้งช่องเจ็ดไปไหน ขวัญก็ไปทุกช่องเป็นอิสระไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำอะไรไม่ดี ไม่ได้จากกันไม่ดี ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ขวัญยังรักและเคารพผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ็นดูขวัญให้โอกาสขวัญอยู่เสมอค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของคุณขวัญอุษามณีค่ะ ตอนนี้เธอไลฟ์ออกมาอธิบายเองเนาะ ก็ยังไม่ทราบว่าเธอจะย้ายไปอยู่ช่องไหนหรือจะทำอะไรยังไงนะคะ คงต้องรอให้เธอกลับมาจากออสเตรเลียก่อนนะ ก็ยังไงนะคะ แฟนๆของคุณขวัญกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้ได้นะคะ ถ้าเธอมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆนะ เราจะเอามานำเสนอในช่องนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ